อ้อได้หลังขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วเด้อ มะนาว เพราะ ไม้นั้นเขาบะ ฉีก ต้องล้างขึ้นอีกระดับหนึ่ง สองสองแรงแข็งขัน โอ้ดูดีนะครับ งวดนี้นับได้เก้าสิบเก้าลูกนะครับ โอ้เฮงๆรวยๆนั่น ฝนก็โปรยลงมา เอากล้วยเสร็จฝนก็โปรยลงมา กลับบ้านละ บัดดี้ไปไปรอที่สะพานลูกไป ไปเดี๋ยวข้ามาให้ ไป ได้กินได้กินข้าไม่ลืมหรอกไปแต่ต้องไปรอสะพาน เดี๋ยวข้าต้องเอากล้วยเอาอะไรก่อน อ่ะคุณลุงคุณป้าเอ้ย ตลอดเจ้าปีชา ลูกไปละ ไปกล้วยไปอุกบ่มละ เดี๋ยวสุกก็จะ ให้ เป็นผลกินผลทาน ในลำดับต่อไป พร้อมมอบปัจจัยให้ ได้ กินผลกินผลทาน นี่ล่ะ มีดข้าพเจ้า มีอันไหนมั่งนี่ โอ้อันนี้ต้องเหน็บเอวแล้วนี่ เนี่ย นี่ต้องเหน็บเอว จะได้เอากล้วย พร้อมกับมีด ของ้าวไปด้วย เออไม่งั้นไม่มีมือถือ เออ ก็สมัยก่อนเพิ่นว่ามีมีดพร้าเล่มเดียว ก็ไปขอลูกสาวเพิ่นได้นะ สมัยนี้บ่ได้แล้วเด้อเพิ่นบ่เอาแล้วเด้อ นะ เพิ่นบ่เอาแล้ว ว่ามี มีดพร้าอันเดียวเหน็บเอวนี่เพิ่นบ่เอาแล้ว คนละยุคละ คนละยุคคนละสมัยละ ก่อนนั้นอาจจะได้ ตอนนี้ไม่ละ เพิ่นไม่เอาละ ว่าโอ้บ่เอาละเพิ่นว่า เออมีมีดพร้าอันเดียวมาเอาลูกสาวเขาได้ไง ลูกสาวเขาต้องเป็นแสนเป็นล้านก่อนเลย นี่พอได้ละละเอ้ยเพิ่นว่า ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคครับไปละเด้อ ไปละไปละได้กล้วยไปอุกบ่มแล้วนี่สุกเลย สุกขำเครือเลยนี่ไป ไปกลับบ้านเฮา กลับบ้านเราไป บัดดี้ไป ไปลูกไป ไปกินนู่นไป ไปกินที่สะพานไป เร็ว มามามาวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไป วิ่งล่วงหน้าไป วิ่งล่วงหน้าไปเลย วิ่งไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเขาจะทับหนักกับข้าหนักเลยเว้ย ไปข้าหนักนั่นนี่นี่ นี่หนักไป ไปมามาเดิน เดิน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  เดินเดินเดิน เดินเร็วเร็วเดินเร็วเร็ว แมงมันไม่ออกนะครับ โอ้ ไปเจอโม่งแมงมัน ปวดเจอ โอ้เจอโม่งแมงมันมันเจอปอทองเลยนะ ยุคนี้ กิโลละสองพันขีดสองร้อย ลองขึ้นดูเอาเถอะ โลละสองพันขีดนึงต้องสองร้อย มีเงินสองร้อยได้ยุบมือนึงนะ เสียกรรมนะยุบมือนะ แค่ได้เป็นกอบเป็นกำนะ แค่ได้ยุบมือ มาบัดดี้มา มาลูกมาวิ่งวิ่งวิ่ง มาเร็ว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  quickly quickly วิ่ง วิ่งมาคอยข้าตรงนี้ มาเร็วเร็วเร็วมาคอยข้าตรงนี้ มาได้กินแน่นอนเร็ว มา มามาคอยตรงนี้มา มาคอยนี่เร็ว มาเร็ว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  วิ่งวิ่งได้กินแน่นอนเร็ว มาคอยตรงนี้ โอเคคอย คอยตรงนี้เด้อ โอเคคอย คอยที่นี่ คอยที่นี่ เออ